บ่จักขนาด
สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน
อ้าว 1 2 3 4 5 6 6 8 7 8
พบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง
โต
สบายดีพี่น้อง
ตกตำไผ่ไหลตำหนักกะลิ่งอาหาเชิญจับ
ยกขึ้นแม่มือน่ะ
ผูกแขนแม่ใหญ่ป้าลุง
เริ่มผูกแขนแล้วได้นี่
ดีดีกดเขาเต่ามาเด้อแม่เอ้ยมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านและตัวนี้ต่อไป
ความ พอเว้านี่นะเฮาเว้า
และคนตกมันจะดูไปหนาพระห้องมันจะดูไปใกล้
อืม
พอทองบ่
และเมื่อลูกเต้านี่แล้วผูกแขนต้องหอบแขนไว้
ตัวแสบโกโกวา
แค่ยังบาด
และให้เจ้าเป็นโฮมโฮมให้
ตายตาย
นี่เขาเอ้ยแนว
และให้ลูกให้หลานตัวนี้ต่อไปให้มีสุขภาพที่แข็งแรงที่ให้เจ้าค่ายให้มาได้ของเขา
มาเป็น ใส่ให้ลูกให้หลานนะต่อหน้า เข้มแข็ง
ให้มันกินข้าวอยู่น้ำลูกน้ำเต้าน้ำเอื้อยน้ำน้องตัวนี้ต่อไปมีแต่
บ่เจ็บ เวทไปนำปีเก่าปีใหม่มามีแต่ความโชคความใส
โอ้ยขนมเฮียเลยฮะขนมเฮียเลยขนมในถุงน่ะ
อ้าว
แข็งมาเยินมาเยิน
มาลูกมา
พูกครับพูก
บ่ทันซ้ำพัน
เอ้า
พันผู้แข็งอยู่
บ่ทันได้เขาเว้าบ่
ครับพูก
บ่ทันกับผูกแล้วแหละ พ่อใหญ่เว้าเลย
ว่าเจ้าก็ว่าไหม
ว่าเลยอยู่ดีไม่แห้งมันยืน นั่น มันมาจบอยู่ที่เฮานำบ่แล้ว
ไผเว้าบ่เป็นละเขาผูกความพ่อแม่เตี้ยเด้อ
เออแม่เตี้ยกันที่ว่าเป็น
ให้รอกมึงให้ว่าเป็น
คนเลย
ได้ไปเลย
ฟังในคลิปมึงว่าพอแห้งเลย
เออไป
ผูกแขนแม่ใหญ่ป้าลุง
ไปหาหน่อไม้
ต้อนรับปีใหม่
เขาเตี้ยว่าผูกก็นั่นน่ะ
เออน่ะโอ้ย
ไปว่าบ่เป็นละผูกเลย
ร้านอะไรก็ได้เหรอ
ไปว่าบ่เป็นละเขาเลย ตอนนี้แม่ตากำลังให้พร
ได้
มันยืนนั่นแหละไป
พ้นออกมาพ้นออกมาเขาเขา
แล้วก็ผูก
บอกเขา
ให้ลาน มันโกกระโนกแกนโตเก็บโตโซ่ให้ไปปีเก่าคนแหละ
ตอนปีใหม่
มันให้ยื่นบาดนี้สุขภาพแข็งแรง
จะพาจบเด้อ
ให้
จบยังวะ
พอเท่ามันก็พอเท่ายืนนี่
ตัวหนึ่งมันตัวหนึ่งยืน
ยืดดึงจับเอามีไงคือเขาผูกแขนแหละ ม่วนนี่ได้ติดต่อกันได้
แม่ พ่อเป็น
โอ้ยพอนั่นก็แล้วแหละพอ
แข็งแรงมันยืนมันยืน อยู่น้ำลูกน้ำลานไปนาน
บอกได้จะเผายาได้
ผู้ให้พรเป็นแต่ว่าบ่ให้ยาเว้าให้เว้าซะก่อนว่าซั่น มีแต่พี่น้องเขาเองป้าลุงเอ้ย เพราะว่า บ่ได้จัดใหญ่นะเขาจัดแต่คนแถวนี้เอง
หลาย หลายสายใส่กัน
โชคบ่ธรรมดาเว้ย
มาอีหลานลูก
คอยคอยมา
5,000 ก็เลยย้ายเอาไปอีก
โอ้ยเราบ่เคยเห็นคนหลายจักสิเบิ่งใครเบิ่งยา
ไอ้
ๆน้องขีดคือใส่ชุดงามแท้
เออ ใส่สุดไหมคักแน่ก็เด่นกว่าหมู่ไปเลย
ไป
ไป
ไป ไป
ก็ได้ เด้แม่นี่มาแล้วไปโศกมามาโศกแล้ว
ได้โศกแล้ว
ยากหรอกโชคตาคู่เพื่อนก็โชคได้เนาะ
มันตาคู่พายมาผูกแขนเหมือนจะจำตาคู่ ไปไป
โอ้ย
พอก็ยกขึ้นแล้วก็ให้มือนะ
เด้โศกเลยใส่สุดเองเป็นตาซังเป็นได้เป็นได้บาท
ว่าได้หนึ่งเรื่องตำต่อ
มาอ่อนแล้ว
ว่าเขากระเลียงแล้วว่าต่อ
โธ่ไฟมัดก็มีบัดเอ้า
โอ้ยมันกระแลนพุ่นแล้วกระดานพุ่นแล้วป้าผูกให้พ่อใหญ่นะป้า
บ่พกไปแล้ว
มาอย่างขันเอานะฮะ
บ่พกได้ดอก
เด็กๆกำลังเข้าผูก
ว่าตีน้อยเลย
มันมีไฟของหน้ามันมีกระดานน่ะลูก มันมีบนตบต่างหาก
เป๋ากระเป๋า
เจ็บที่กัดตัว
เรียนคิวกันเข้าว่าซั่น
ไปให้จุ
ให้ข้าเขายากเขาตีที่เขา จะไปเฮ็ดเองเฮ็ดเองมันบ่ได้เป็นอยู่ มันบ่ทำเรียนบ่ได้นะเขาเจ้าเคยมีประสบการณ์ก็จะเรียน
เข้ามาน้ำลังนั่นสิบ่พ่อกันน่ะ
เหนียว
ผูกแขนใส่ผ้าขาวปะลง เฮ็ดเพราะเป็นพิธีเพราะว่าบ่ได้จัดใหญ่
โอ้ยเขาก็มา
ใครไม่ได้มา
มีตั้งแต่พี่น้องเขาเองปะลง
เอาไว้ยังวะ ให้กับพี่ให้ไหม
หาไปเลย
มุ้ยมุ้ยที่เมื่อให้ผมเป็ดให้ทั้งรถแย่งผมกับพี่
โศกเฮาคือบ่มีไผผูกไงเนาะโศกอุตส่าห์พายกระเป๋ารอถ่าเลยเนาะลอย คือบ่มีไผผูกให้เนาะ
น้ำแข็งนะ ไหนเอามา
ตอนนี้กำลังแต่งผ้าขาวปะลุง เตรียมผ้าขาวย่อกัน โอ้ มีลาบแล้วก็ ลาบดิบลาบสุกปะลุงแล้วก็หมักแตงหมักถั่ว แล้วก็ข้าวปุ้นขนมจีน ข้าวต้มตัด ตัดข้าวต้ม <laughs> แม่น้องนุ่นว่าซั่นป้าลุง ก็จะมีอันนั้นน่ะบ่าวก้อยไว้ใจเป็นก้อยเพียคือจะว่าบ่แม่นบ่หรือว่ากินเบิดแล้วบ่ คือจะมีอยู่นะถ้วยแจ่วนะ ข้าวต้มตัดปลาลงทางนี้ หมักแตงแล้วก็อิหยังลาบดิบอันนี้ตัวนั้นลาบสุกปลาลง ทางพู
พี่อ่ะเบิดบ่
มาแล้วมาเอาลานไป เอามาลุยไป ไปว่าไป
บ่ข้าวย่อยังสิฮดเขาเจ้าอยู่ยังสิส่งเขาเจ้าอยู่
รถลักมากใหญ่เลยว่ะ
อันได้ขนม
แล้ว ว่าไป
นี่เด้อ นี่เด้อมา มา ป้าลูกผูกให้นี่ เมา จักเลย
ผูกแขน ปีใหม่
สุขภาพแข็งแรง หมันยืนเมื่อยไปหาที่นั่งนอนอยู่
<laughs> เมื่อยก็หยุดแน่ว่าซั่นไปหาขี้ซี่ก็ได้ว่าซั่น
วงก็มีก็ตั้งวงน่ะเป็นอะไรอยู่เฮือน
ใส่ไข่ให้ทอเจ้ยแน่ขอแบบแค่ๆ
จังว่า
ป้อนไข่เจ้าบ่าวเจ้าสาวอมบาทเดียวเลย
โอ้ ไอ้แก้วแห่งได้สองหน่วยของเรียบร้อยโห
วงบ่เกตั้งเอาอยู่หันไปได้ได้สะดอก ไก่ผูกบ่ก็มีเป็ดบ่มีตั้งอยู่หน้าฮุบก็มา
เอาเม็ดมันบ่เอาไอ้มีแต่บ่เอาดอกเงินเพิ่นว่า
บ่เอาเงินเอาแต่ข้าวก็พอเนาะ
เพิ่นจะได้แต่ข่าวว่าจะกับ
จ้ำแจ่วให้
เอาไว้
บ่จะเบิ่งเลย
หน่วยว่าไง
เอาว่าแม่ไปเปลี่ยน
สมบ่ ใครอยู่
พันได้เงินบัตร
บัตรหนึ่งก็เอา ได้บัตรเดียว
งัวก็ดูความทน บ่บ่แซ่บงัว ห่วงเลย จักแล้วเฮ้ย หมู่เฮา เฮาว่าซะแต่เฮา จักเลือกกินแน่ได้เพิ่นนี่ ฮะ
นี่ของยาย
ว่าได้ก็
งามอยู่เนาะ
ยาย แก้วมันขัด
เออ บ่มีทางไปเลย เขาบ่มีทางไปเลย หลอกไปหน้าได้เฮาเลย
ใช้น้ำหอม
มีบ่กินบ่อยาก
งามบ่ว่า
เออ ไปหน้าก็ได้กินอยู่ดอก หอยแหย่เขาบ่นำบ่แดงเท่าไหร่ ยากตาย
โอ้ย เบิ่งแน่ ไอ้แก้วกินกาบไข่นะ บ่แกะให้จักเทื่อ กินเลยทั้งกาบ
บ่ได้ย่านได้ เขาถ่าอยู่บ้าน แต่เราบ่เมือได้เสร็จสักนี้จ้า เออ
เบิ่ง เบิ่ง สิเอาให้น้ำเย็นนี่มา
บาดนี้ก็รอเตรียมยอพาข้าวมาป้าลุง สงแล้ว แล้วก็ยอพาข้าวมา แล้วก็จบพิธีป้าลุง เพราะว่าจัดพอแล้วซื่อๆ
น้ำเขียวนั่น
ตาลนั่นแหละ
มีน้ำร้อนตัวนี้
ผูกแขนลูกผูกแขนหลาน
มือแจก
ทุกคน ต้อนรับปีใหม่ป้าลุง
เนาะ
โอ้ เฮาก็สิไปเลียนคิวเขาก่อน พอได้บัตรหนึ่ง <laughs> สิไปเลียนคิวเขาก่อน พอได้บัตรหนึ่ง
ต้องห่วงว่าน้องว่าผูกผู้ละพันไปเลยว่าซั่น
อ๋อ นี่ก็สิได้ลาแล้วป้าลุง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรแน่เด้อป้าลุง พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี